ฟุกเก็บใบลาให้เจ๊หน่อยดิ
เอามาทำไมอะเจ๊
โหช่วงนี้ลากันบ่อยเหลือเกินลางานเนี่ย
เฮ้ยเจ๊แต่ว่าไม่มีชื่อผมหรอก
รู้ได้ไง
ก็ผมไม่ค่อยชอบลาไง
อ้าวมึงไม่ชอบราเหรอ
ใช่
ไม่ชอบราต้องจัดไปดิตัวนี้ซูก้าฟอร์ดน้ำตาลทางด่วนสูตรเข้มข้นเป็นน้ำตาลทางด่วนสูตรซอร์บิทอลตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดจะช่วยเติมพลังงานให้กับทุเรียนและผลไม้อื่นๆ และตัวนี้นะคะไม่มีไนโตรเจนนะคะนี่ดูเลยไนโตรเจนฟรีนะคะไม่มีไนโตรเจนตัวนี้นะคะจะช่วยเติมพลังงานสะสมพลังงานแล้วก็ช่วยเติมคาร์บอนขยายผลได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวเกิดยอดอ่อนและอีกอย่างนะคะตัวนี้ไม่เป็นอาหารของเชื้อราลาไปเลยไม่ชอบไอ้ฟุกจัดโปรวันนี้นะคะโปรพิเศษปกติ1ขวด650 บาทวันนี้เอาไปเลยนะคะในตะกร้าด้านล่างนี้เหลือเพียง1ลิตร189 บาทและพิเศษนะคะสำหรับคนที่ใช้เยอะ3ลิตร3ขวดนะคะปกติ 1,950 บาทนะคะวันนี้ในตะกร้าเอาไปเลยเหลือเพียง567 บาท3ขวด3ลิตรยังไม่พอนะคะแถมฟรีไปอีก1ขวดเท่ากับได้4ขวดจ่ายเพียง567 บาทเท่านั้นใครสนใจนะคะกดที่ตะกร้าด้านล่างคลิปเจได้เลยค่ะ